วันนี้วาดอะไร เริ่ม
เดี๋ยวก่อนเติร์กแล้วก็
ให้ดู
เปิ๊บโอ้โหอ่านก่อนจำไว้จำลายเส้นไว้นะ เริ่มวาดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าพอ หยุดพอพอวางปากกาค่ะ คิดว่าวาดอะไร นุกตอบ
แมว
ผิด
เสือ
ผิด
กระต่าย
ผิด คือมันไม่มีค่ะมัน
คน
ผิด เอาเอาคือนุกก็อธิบายมันมันหลังมันเป็นยังไงมั่ง
มันเป็นกลมแล้วมีสามเหลี่ยมข้างบนสองอันแล้วก็เป็นวงรียาวๆอย่างนี้แล้วก็
ใน ในใจคิดว่า
ก็ตอบไปแล้วไม่ใช่อ่ะ
ของเบบี้แบบความรู้สึกสัมผัสเป็น
ไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่รู้สึกอะไรเลย มันเป็นมันเหมือนมันเปิดมาที่วงกลมแล้วเหมือนมีขา
เดา ใช่
สิ่งนี้ชอบพระอาทิตย์ อย่าเพิ่ง
อะไรวะ
นุกได้
ดอกทานตะวัน
ถูกต้อง
ไม่ได้ตอบได้จากการวาดตอบได้จากการใบ้ อยากให้เล่นอะไรอีก เม้นมาเลยนะ